ทรวงท่องเที่ยวกีฬาเนี่ยนะครับ เราเดินตามห้อยท้ายท่านนายกโดยตลอด ตรงนี้คือบ่งบอกชัดเจนว่าท่านนายกกับครม.เนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันเต็มที่นะครับ เพียงแต่เราจะต้องมาทำความร่วมมือร่วมใจกับในส่วนภูมิภาคนะครับ ในส่วนข้าราชการที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ทุกภาคส่วนของของการส่งเสริมการท่องเที่ยว นะครับ ก็ ดูแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ท่านจุดประกายนะครับ แล้วในส่วนของเราก็จะต่อยอดกันนะครับ ทีมงานของกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาก็จะมาดูต่อยอด ทีนี้นั้นอยากจะเรียนว่าเพราะการบ้านนะครับที่เราได้รับมอบหมายนั้นวงเงิน ที่สูง และที่สูงถามว่า ถ้าเราไม่มุ่งมั่นไปที่เมืองเมืองรองหรือเรียกว่าเมืองน่าเที่ยวแล้วเนี่ยถามว่าเราจะจัดหารายได้ให้เข้าเป้านั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก เพราะเมืองหลักมีไม่กี่เมืองแต่เมืองรองมีมากกว่าอีกสองเท่าใช่ไหมครับถ้าผนึกทั้งสองกำลังเมืองหลักและเมืองท่องเที่ยวด้วยเนี่ยผมคิดว่าเป้าหมายตรงนี้ นะครับน่าจะเป็นไปด้วยดีนะครับแล้วผมก็ได้ดูข้อมูลถามว่าเมื่อปีหกสองกับปีหกหกช่วงเดียวกันปีหกหกก็มีรายได้ที่สูงขึ้นกว่าหกสองแล้วแถมปีหกเจ็ดนี้ นะครับดูเมื่อวันนี้ก็ ก็ทราบว่ามีรายได้สูงกว่านะครับของหกหกและหกสองมามุ่งมาที่เมือง เมืองน่าเที่ยวใช่ไหมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยซอฟต์พาวเวอร์ทั้งสิบเอ็ด สิบเอ็ดอย่างเนี่ยครับทุกหัวระแหงเลยนะครับเพียงแต่เรามุ่งที่จะส่งเสริมก็จับต้องได้แล้วก็ผมว่าคิดว่าทำได้ดีทุกจุดด้วยเพราะมันเป็นทุนวัฒนธรรมที่สูงอยู่แล้ว นะครับตรง <coughs> ตรงนี้เองก็เลยอยากจะเรียนว่าในส่วนกระทรวงการท่องเที่ยวนั้นเราได้เติมเต็มนะครับใน สี่ห้า อย่างนี้โดยเราเอา สิ่งห้าอย่างที่ต้องทำใช่ไหมครับเราดูแล้วเราดูออกแต่ละภูมิภาคที่เห็นชัดมาก นะครับแต่นี้เมื่อต้องทำแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างต่อเนื่องก็หรือก็คือเราจะต้องหาทางภาคร่วมกับภาคเอกชนนะครับในการหาข้อมูลข่าวสาร ที่มันทั่วถึงแล้วก็รวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พักนะครับเส้นทางการท่องเที่ยวไม่เป็นทางบกทางเรือทางอากาศ ใช่ไหมครับการดูแลการอำนวยความสะดวกทั้งหลายทั้งปวงนะครับซึ่งนโยบายหลักของเราก็คือจะต้อนรับยังไงนะครับเหยียบประเทศไทยแล้วนะให้เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส มาแล้วมาอีก มาใหม่เนี่ยมาเยอะกว่าเก่าแล้วก็อยู่นานแล้วก็เอาเงินมามากขึ้น นะครับตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่นโยบายของของเราที่จะต้องมุ่งมั่น นะครับทำให้เป็นแต่พอดูเฉยๆดูไม่ออกแต่ก็ทำให้มีคิดว่าทุกคนก็มีกำลังใจเพราะว่าช่วงนี้ ดูแล้วนักท่องเที่ยวมีมากขึ้นนะครับรายได้ก็มากขึ้นกว่าในช่วงเดียวกัน นะครับดังนั้นก็คือคือ ตัวเลขตัวนี้บ่งบอกว่านะครับความเป็นไปได้เป้าหมายที่เราร่วมรับผิดชอบด้วยกันนะครับจะจะทำได้จะทำได้
สุดท้ายอยากให้ท่านฝาก
ครับ
เชิญชวนคนไทยเที่ยวประเทศไทยหน่อย
โอ้ครับครับก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ ปีนี้หกเจ็ดนะครับปีหน้าท่านนายกประกาศว่า นะครับจะเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวไทยการท่องเที่ยวจะเป็นวาระแห่งชาติ นะครับนั้นก็อยากฝากพี่น้องประชาชนเราเป็นเจ้าของซอฟต์พาวเวอร์ทั้งสิบเอ็ดแห่งเนี่ยนะครับและแต่ละจังหวัดนั้นนะครับประเดี๋ยวพวกเราก็จะช่วยกันทำให้เป็นรูปธรรมในฐานะที่เราเป็นเจ้าของบ้านนะครับผมอยากให้เปิดประตูบ้านประตูใจต้อนรับแขกนะครับให้มาแล้วเขายิ้มกลับไปนะครับยิ้มกลับไปนะครับก็ขอทุกท่านได้ได้ช่วยกันนะครับเพราะเราคือพี่น้องคนไทยนะครับเราคือ คนที่ยกชาวโลกเห็นว่าเราเป็นคนมีความน่ารักอัธยาศัยไมตรีที่ดีนะครับถือโอกาสนี้นะครับที่เราจะต้องแสดงออกให้โดยทั่วกันครับ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะ ต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ย Thainews ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ